กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ พอดีผมจะเทสกล้องใหม่แล้วทีเนี้ย มันยังปรับไม่คงที่นะครับตอนนี้กำลังชาร์จแบตกล้องอยู่ นะก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดมาให้ดูนะก็คือยังเซตอะไรไม่ ไม่ชัดเจนนะ นะครับก็คือ เอาง่ายๆเลยปกติผมถ่ายคลิปเนี่ยผมจะใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับเป็นตัวโทรศัพท์ ที่ผมใช้ก็คือ vivo นะครับ ก็ ทีนี้เราก็ซื้อกล้องมานะครับเวลามีงานพุทธาภิเษกนะครับหรือว่า มีงานการสร้างนะครับของเหรียญ เกจิต่างๆนะครับเราจะได้มีภาพที่มันสวยๆนะครับแล้วก็ ให้อ่า เอฟ ซี เนี่ยได้ดูว่าพิธีงานนะครับแต่ละเกจิเนี่ยนะครับพิธีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ คือผมตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วแหละนะครับก็คือเรา เราเอาเงิน เอาเงินที่ได้มาเนี่ยเราไปซื้อของที่มันจำเป็นแล้วเราต้องใช้ดีกว่านะครับดีกว่าเราเอาเงินเนี่ยไปซื้อในของที่มัน สุรุ่ยสุร่ายนะครับก็ อย่างตอนนี้นะครับก็ เรื่องกล้องเรื่องอะไรก็ยังยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเดี๋ยวต้องรอ memory อีกนะครับเพราะว่า ไม่ได้สั่ง mem นะครับ memory card นะครับจะเป็น S อ่า เป็นตัวเมมเมมใหญ่นะครับเมมใหญ่ ก็ความจุ จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะฮะความเร็วก็น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะครับ เอ็ม บี นะ ก็วันนี้นะครับยัง คงใช้ โทรศัพท์นะครับในการถ่ายถ่ายคลิปอยู่ นะก็ วันนี้มีอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมได้อ่า เคยรีวิวนะครับไปแล้วก็คือเป็นเหรียญไอไข่นะครับไอไข่ซึ่งผมก็ได้บูชานะครับอยู่ด้านหลังนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเหรียญนะครับ อันนี้ของเพิ่งมาส่งนะครับของเพิ่งมาส่ง นะก็ยังไม่ได้แกะอ่า ซีลพลาสติกอะไรเลยนะครับก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับจะแตกต่างนะครับก็คือพุทธาภิเษกวันที่ ยี่ จริงๆแล้วมันจะออกออกสองรุ่นนะครับคือไอไข่พันล้าน ไอไข่พันล้านนะครับจะเป็นทรง เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ อันนี้มันเป็นเนื้อเงินแถมแยกอ่ายกลังสมนาคุณนะครับอ่าก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เห็นหรือเปล่า อ่าอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับไอไข่ นะครับก็วัดศรีมาประสิทธิ์นะฮะ มันจะเป็นพญาไก่คู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะออกพร้อมกันแหละนะครับแต่ทีเนี้ย ผู้สร้างเขาแก้บล็อกนะครับพอดี มันไม่สวยนะครับไม่สวยนะครับก็เลยออกช้านะครับออกช้า แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ วัตถุมงคลนะครับก็คือที่เราเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับในการ ทำหากินนะครับคุณจะมีพระบูชาหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับมีเซียนแปะมีไอไข่นะครับ คุณไม่ทำมาหากินนะครับก็ไม่มีวันรวยนะฮะ ก็ ผมไม่ใช่เซียนนะครับไม่ใช่เซียนแค่เป็นคนหนึ่งที่ชอบในวัตถุมงคลนะครับพระเครื่องนะของ บ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าคือ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมีภาพนะครับมีภาพการพุทธาภิเษกนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับมันเคยมีอยู่แล้วนะครับที่ผมลงไว้ลองเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะว่ารุ่นไอไข่พันล้านอ่ะของวัดศรีมาประสิทธิ์นะครับก็คือคือพุทธาภิเษกพร้อมกันแหละนะครับก็คือบวงสรวงนะครับบวงสรวงเสร็จแล้วก็เข้าไปพุทธาภิเษกนะครับกันในโบสถ์นะครับแล้วก็ทำลายบล็อกถวายเงินนะก็เดี๋ยว ขออนุญาตแกะแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นเรียวๆเลยนะครับก็ไม่ไม่อยากตัดอะไรมาก นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้คนติดตามก็ เกือบห้าร้อยคนแล้วขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆแน่ นะครับก็คืออันนี้เราอยากทำเก็บไว้เพื่อ วันหนึ่งเนี่ยผมตายตักตายจากไปเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยบางคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องพระใหม่เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับจะได้รู้นะฮะ นะครับอ่ะอันนี้ผมแกะให้ดูเลยนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ก็จะแพ็คมาค่อนข้างหนานะครับ ขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับพี่นัทนะครับศูนย์จองพระเครื่องชลบุรีนะครับ นะ อันนี้ยกลังมาตังยังไม่ได้จ่ายเลยนะครับ <laughs> นะยกลังมานะครับนะผมก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับอ่านี่นะครับเป็นรุ่น อ่า อันนี้ อริยทรัพย์นะครับอริอริยทรัพย์แสนล้านนะครับด้านหน้าจะเป็นไอไข่มังกรคู่นะครับส่วนด้านหลัง จะเป็นพญาไก่แล้วก็เป็นน้ำเต้านะครับถุงเงินถุงทองอันนี้จะเป็นตัวแถมยกลังนะครับตัวแถมยกลังก็จะมีเนื้อเงินนะครับในนี้หนึ่งเหรียญ นะเนื้อมหาชนวนลายธงชาตินะครับสองเหรียญแล้วก็เนื้ออันปาก้าลายธงชาติสองเหรียญนะครับก็เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะฮะ จริงๆไม่ได้อยากเปิด มารีวิวหรอกนะครับ ให้ดูอันนี้คือเนื้อเงินนะครับที่เขาแถมยกลังมาให้ นะครับเห็นไหมเอ่ยเขาจะซีนไว้ด้านหน้าเลยว่าเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับวัดศรีมาประสิทธิ์นะครับอำเภอจำอวด เอ้ยอำเภอชะอวดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอได้ไหว้รับนะครับไอไข่อริยทรัพย์แสนล้านนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยว เราสลับกล้องกันก่อนแป๊บนึงนะครับ สลับกล้องก่อน อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะ ถุงนะครับอันนี้เขาห่อมานะนี่นะ นะครับก็จะเป็น อ่าใบรายการลุ้นโชคนะครับเหรียญนะฮะ เจ้าไข่มังกร นะครับคู่แดนใต้รุ่นอริยทรัพย์แสนล้านนะครับวัดศรีมาประสิทธิ์นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะเห็นไหมเห็นอ่าเห็นอย่างที่ผมบอกไหมครับก็ด้านหน้านะครับเห็นไหม จะมีไอ้ไข่แล้วก็มีมังกรคู่นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นอ่าพญาไก่นะครับเป็นไก่ตัวเมียไก่แจ้นะครับแล้วก็ถุงเงินถุงทองน้ำเต้านะครับก็ หนึ่งรังเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็จะมี อันนี้คือแถมยกลังเขาแถมยกลังมาให้นะครับก็จะมีเนื้อเงินนะครับตัวแถมยกลังมาให้ นะฮะ ก็อันนี้คือโต๊ะทำงานผมแหละนะฮะ ก็จะมีเนื้อเงินนะครับแถมยกลังมานะครับแล้วก็จะเป็นอันปาก้าลายธงชาติ นะครับสำหรับใครที่อยากจะรุ้นนะครับก็เข้าไปได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ นะครับ ก็การันตีพระแท้นะครับรับประกันแน่นอนอันนี้แถมเนื้อมหาชนวนลายธงชาติแล้วก็ อันปาก้านะครับลายธงชาติแล้วก็เนื้อเงินแถมยกรังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ที่ นี่นะครับนี่คือ อ่า อันนี้คือไอ้ไข่พันล้านนะครับเห็นเห็นกันหรือเปล่า นะครับนี่จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาแดง นะครับ ออกวัดศรีมาประสิทธิ์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ นะครับเก็บไว้นะครับ นะ ก็อยู่ที่คนนะครับว่าอยากจะสะสมสะสมบูชากันยังไงนะครับ บางคนนะครับก็รอหลังคดหลังแข็งนะครับบางคนทักมาถามผมเลยนะครับออกเมื่อไหร่อะไรยังไงทักมาหาในช่อง YouTube นะครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้นะครับอันนี้คือ รุ่นไอไข่พันล้านนะครับเป็นพญาไก่คู่นะครับด้านหลังก็จะเป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้ยังไม่รีวิวนะครับก็จะให้ดูว่าตัว ตัวแบบเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับขึ้นรูปให้แต่เหรียญจริงนะครับสวยไม่สวยไม่รู้นะครับนะผมก็จะยังไม่ขึ้นรูปให้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้แถมยกรังมานะฮะ แถมยกรังมานะครับคือกล้องเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือยัง เซตไม่เสร็จนะครับยังเซตไม่เสร็จเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับในวัตถุมงคลนะครับ เกี่ยวกับ นะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับไว้ทำมาค้าขายนะครับ วันนี้ผมยังไม่ไม่รีวิวให้นะฮะยังไม่ได้รีวิวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดตามนะครับได้ที่ช่องอ่านุพระนคร เอฟ ซี รวยเฮง Channel ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาบอกว่าวันนี้เข้ามาแล้วนะครับกับรุ่น อ่า อริยทรัพย์นะครับอริยทรัพย์แสนล้านนะครับนะพี่ไข่พี่ไข่นะครับพี่ไข่วัดศรีมาประสิทธิ์นะครับก็จะเป็นมังกรคู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันเนาะนะครับจะได้ไม่งงกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับใครที่สนใจนะครับระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับ เพจผมก็จะมีแค่เพจเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนุ พระนครนะครับพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับก็คือจะพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้โจรมันเยอะนะครับโจรมันเยอะ นะ ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ผมอยากจะฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับมิจฉาชีพนะครับก็ ระวังตัวกันไว้ให้ดีนะครับที่ทักหาลูกค้าหรือลูกเพจผมนะครับสำหรับผมเนี่ย ในยุคนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นยุคโควิดนะครับอันนี้เราจะตัดแบบเรียวๆเลยนะครับก็จะไม่มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มนะครับก็ล่าสุดมีน้องคนหนึ่งนะครับน้องคนหนึ่งส่ง ผมยังไม่ได้รีวิวให้เลยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้นะครับนะ ส่งพระมานะครับ ก็คือน้องเขาเป็นเขารู้จักผมมาตั้งนานแล้วแหละนะครับก็ส่งรุ่น หลวงพ่อรวยนะครับรวยล้นเหลือ นะครับรวยล้นเหลือนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ชุดทองคำไอชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำ นะครับก็จะเป็นคล้ายๆ เป็นทรงไตรมาสห้าเก้าเลยนะครับนะก็ออกมูลนิธินะครับมูลนิธิวัดอ่ามูลนิธิของหลวงพ่อรวยนะครับภาษาอิโกนะครับอันนี้น้องเขาก็ส่งมาให้นะครับโดยที่ <laughs> นะครับยังไม่มีการจ่ายเงินเลยนะครับน้องก็ส่งมาให้นะครับก็ ก็ต้องเคลียร์นะครับสำหรับ บางคนเนี่ยถามว่าผมมาเริ่มทำช่อง YouTube เนี่ย นะครับต้องการ ให้คนรู้จักหรือว่าอยากมีชื่อเสียงเหรอบอก ถ้าในความคิดผมนะผมไม่ต้องการเลยชื่อเสียงนะครับแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ว่าเฮ้ย พระใหม่แต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ยนะครับมีการพุทธาภิเษกยังไงนะครับแล้วเหรียญตัวเหรียญเนี่ยเป็นยังไงการจัดสร้างเพียงกี่ลังอ้าผมลืมบอกไปว่ารุ่นเนี้ยนะครับอ่าไอไข่นะครับหรือว่าพี่ไข่รุ่น อริยทรัพย์แสนล้านนะครับขอได้ไหว้รับรุ่นนี้นะครับสร้างจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบลังหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ รุ่นไหนนะครับหรือเกจิรุ่นไหนที่ว่าสร้างน้อยนะครับอนาคตไปได้ไกลนะครับไปได้ไกลแน่ๆนะครับอย่างบางรุ่น นะผมตอนนี้มันมีกระแสกันเข้ามาเยอะนะครับกระแส ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับเดี๋ยววันไหนเนี่ยผมจะมี อี พี นะครับเข้ามาแล้วก็เรามาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นนะอย่างผมเนี่ยไม่ใช่เซียนหรือไม่ใช่เสียไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับคือเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ชอบในวัตถุมงคล นะครับถ้าคำพูดคำจาใดมันไม่สุภาพเนี่ยขอขอกราบอภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับก็อยากอยาก เผยแพร่นะครับพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เรางมงายนะครับนะ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ วัตถุมงคลเป็นแค่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะครับในวันที่เราย่ำแย่นะครับในวันที่เราไม่เหลือใครนะครับเรายังมีที่พึ่งทางใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกอุปสรรคนะครับทุกอุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามานะครับผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยสามารถ มีสติมีปัญญาหาวิธีแก้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่เจอเหตุการณ์ประสบการณ์หลายๆอย่าง ปัดดังเข้ามานะครับก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ แล่นนะครับแล่นเรืออยู่บนกลางทะเลนะครับยังไปไม่ถึงฝั่งนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมออกมานะครับก็ยังไม่ได้เป็นการรีวิวนะครับเหรียญนะก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้แล้วกันนะครับแล้วก็มันมีอีกหลายประเด็นเลยที่เราจะต้องมานั่งพูดคุยกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วก็ครบ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่นะครับผมจะทำการสุ่มแจกวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับจำนวนสองร้อยเหรียญนะใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยว บางคนเนี่ยนะครับเข้ามาแฝงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนเข้ามาแฝงนะครับอย่างผมลงคลิปหรืออะไรไปเนี่ยนะครับจะมีคนเข้ามาแฝงว่า ผมมีวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับอยากได้ให้ติดต่อทางเฟซทางนู่นนี่นั่นนะครับถ้าผมไม่กดหัวใจหรือไม่กดอะไรหรือไม่ได้คอมเมนต์นะครับหรือว่าบางคนถามเข้ามาราคาเท่าไหร่ครับบางคนถามเข้ามาราคาเท่าไหร่คะอะไรแบบนี้ถ้าผมไม่ได้ตอบนะครับแสดงว่าคือผม ยุ่งอยู่กับงานอยู่นะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะดูนะครับเพราะว่าผมสร้างช่อง YouTube นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการศึกษานะครับไม่ได้เจตจุดประสงค์คือไม่ได้ต้องการรายได้จากช่อง YouTube เลยนะครับเพราะว่าเรา ผมอยากผมอยากจะบอกไว้นะครับหนึ่งประโยคนะครับ การเช่าหาบูชาพระเครื่องนะครับเราปล่อยพระออกไปคนเขา เออนะครับได้รับพระจากเพจหรือนะครับซื้อขายกับเรานะครับ ผมจะบอกว่าเงินตรงนี้นะครับเป็นเงินที่สูงนะครับเป็นเงินที่ คือแต่ละคนผมเข้าใจนะว่าบางคนอาจจะไปลุ้นเนื้อลุ้นโชคอาจจะไปนะครับไปลุ้นมาแพงนะครับไปลุ้นมาแพงไปลุ้นมาถูกนะครับบางคนก็ คิดไต่ตองกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับมิจฉาชีพเยอะเพจผมเนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะครับเพจหลักบินไปแล้วก็จะเหลือเพจเดียวนะครับตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเข้ามานะครับก็คือโดยที่ว่ามันจะปลอมแปลงเฟซเรา นะครับมันจะสมัครเฟซนะครับเฟซอวตารนะครับก็คือไม่มีตัวตน แล้วก็หลายๆเพจโดนกันเยอะมากนะครับหลายๆเพจโดนกันเยอะมากคือ มันจะเอารูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับหน้าเพจเนี่ยนะไปใส่ ไปใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปใส่ อ่าหน้าโปรไฟล์ของเขานะครับแล้วก็มันจะมาเป็นแก๊งนะครับแล้วก็ เปลี่ยนชื่อเฟซตัวเองนะครับเปลี่ยนชื่อเฟซสมมุติ เพจผมชื่อนุพระนคร เอฟ ซี หรืออะไรก็ตามมันจะเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วทักหาลูกค้านะครับทักหาลูกค้า อ่าทักหาลูกค้าเราเลยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาผมไลฟ์ที่เพจนะครับผมจะให้ลูกค้าหรือลูกเพจทักทักข้อความมานะแล้วมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อความเด้งอัตโนอัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ใครที่เพิ่งเก็บพระใหม่หรืออยากบูชาพระใหม่นะครับควรเช็คเครดิตพ่อค้าให้ดีก่อนนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเฮ้ยตอนนี้นะครับรุ่นนี้กำลังมาแรงนะครับแล้วก็รีบประดังนะครับโอนเงิน ประเคนให้เขาเลยนะครับคุณจะตกเป็นมิจฉาชีพเอ้ยคุณจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนแหละนะครับก็อยากจะทำคลิปแบบนี้นะครับมาเรื่อยๆนะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีเวลาด้วยนะครับ มัน เดี๋ยวปีหน้านะครับก็มีโปรเจกต์ในการสร้างพระปิดตาถวายวัดนะครับปีหน้านะครับได้มวลสารจากพระอาจารย์นะครับมาแล้วนะครับก็ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว วัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับที่เข้ามานะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมาอีกสองรุ่นนะครับเดี๋ยวมี ทรัพยักษ์นะครับแล้วก็เจ้าสัวชนะจนของหลวงพ่อพัดนะครับของหลวงพ่อพัดปุยากาโมนะครับสำหรับผมนะสำหรับคนที่คิดอคตินะครับ อย่างว่าคนเรานะครับมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะบางคนก็เล่นพระตามอย่าใช้คำว่าตามกระแสนะครับบางคนอย่างผมผมชอบนะนะครับหลวงพ่อพัดนะครับเวลาท่านเป็นเกจิที่สืบสานพุทธาคมของหลวงพ่อเดิมนะแล้วก็คือสร้างคุณงามความดีอย่างเช่นสร้าง โรงพยาบาลสร้างโรงเรียนนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนนี้ผู้สร้างหลายๆท่านก็เข้ามาสร้างกันเยอะนะครับก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับคุณจะมีวัตถุมงคล นะครับของหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะหลักร้อยนะครับหรือหลักพันหลักหมื่นนะครับผมบอกไว้คำเดียวว่า เก็บไว้นะครับเก็บไว้ ให้ดีนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ ตลาดพระนะครับการซื้อขายพระนะครับที่กระแสขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเล่นหุ้นนะพี่นะครับเหมือนเล่นเราเล่นหุ้นกันนะครับกระแสพระเครื่องทุกวันนี้มันออกกันมาเยอะนะครับหลวงพ่อพัดไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับผ่านการพุทธาภิเษกมาแล้วนะครับ นะดีทุกเหรียญดีทุกรุ่นนะครับไม่ต้องเจาะจงว่าเหรียญไหนไม่ดีเหรียญไหนไม่ อ่าเหรียญไหนไม่ดีเหรียญ เหรียญอย่างนี้ไม่ดีเหรียญแบบนี้ดีนะครับอย่าไปตามคนอื่นนะครับถ้าคุณตามคนอื่นคุณจะไม่ใช่ตัวคุณเองนะครับคุณศรัทธาหลวงพ่ออะไรนะครับ คุณก่อน ก่อนที่จะเช่าหาวัตถุมงคลนะครับคุณศึกษาก่อนนะครับให้มันชัดเจนให้มันละเอียดก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ประดีประดังเข้าไปเลยนะครับแบบคืออยากได้อะคือกูอยากได้กูมีตังค์อ่ะนะครับอยากได้ก็นะครับโอนตังค์ให้เขาไปเลยนะครับโดยเราไม่รู้เลยว่าพ่อค้าคนนั้นเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็น โจรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเช่าหาวัตถุมงคลบูชาก็ หนึ่งระวังโจรสองศึกษาให้ดีก่อนนะครับแล้วสามนะครับควรเช็คเครดิตพ่อค้านะครับตอนตอนนี้เพจผมเพิ่งสร้างใหม่นะครับเพจผมเพิ่งสร้างใหม่เพราะว่าเพจผมโดนสแปมไปเพจหลักนะนะครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามประมาณเก้าร้อยแล้วในเพจนะครับเพจใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับทุกๆคนเลยนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับขอให้บุญบารมีครูบาอาจารย์นะครับของแต่ละคนนะครับที่นับถือนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรก็ตามเกจิอะไรก็ตามนะครับขอให้คุ้มครองนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับขอให้ทุกข์ที่มันอยู่ภายในปี อ่าปีนี้นะครับปีหกสิบสามนะครับส่งท้ายปีนะครับขอให้มัน มีแต่สิ่งดีๆขึ้นนะครับในปีหน้านะครับก็ขอ พระเดชพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวยหลวงปู่แสนนะครับนะครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือนะครับขอให้ เอฟ ซี นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณมากสวัสดีครับ